กรณีใดบ้างที่ลูกจ้างจะได้รับค่าชดเชยเมื่อถูกเลิกจ้างมาติดตามกันนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องของการเลิกจ้างกันนะครับ ว่าการเลิกจ้างนั้นเนี่ยนายจ้างจะต้องทำอย่างไรนะครับ การเลิกจ้างเนี่ยมีทั้งการเลิกจ้างที่จ่ายค่าชดเชย และการเลิกจ้างที่นายจ้างไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย แต่ในคลิปนี้นะครับเราจะเรียนรู้เรื่องของการเลิกจ้าง ในกรณีที่นายจ้างจะต้องจ่ายค่าชดเชย นะครับ ตามกฎหมายเนี่ยได้บัญญัติเอาไว้ว่าสัญญาจ้างที่ไม่มีกำหนดระยะเวลา หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ประสงค์หรือต้องการที่จะบอกเลิกสัญญา นะครับ ถ้าเป็นนายจ้างก็ต้องแจ้งเลิกจ้าง ถ้าเป็นลูกจ้างก็ต้องยื่นใบลาออก นะครับ แต่วันนี้เราจะเรียนรู้กันเรื่องของกรณีที่นายจ้างจะเลิกจ้างลูกจ้าง ต้องทำอย่างไร นะครับ ตามกฎหมายบอกไว้ว่าถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะบอกเลิกสัญญาจ้าง ต้องแจ้งให้อีกฝ่ายหนึ่งทราบเป็นหนังสือ ในงวดค่าจ้างงวดหนึ่งงวดใด เพื่อให้สัญญาจ้างเนี่ยสิ้นสุดในงวดถัดไป นะครับ อันนี้คือมาตรา สิบเจ็ด ตามพรบคุ้มครองแรงงาน แล้วก็ กฎหมายได้เขียนเอาไว้นะครับ บัญญัติเอาไว้ในมาตรา หนึ่งร้อยสิบแปด ว่า ให้นายจ้างจ่ายค่าชดเชยให้แก่ลูกจ้าง ที่ทำงาน เกินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แต่ไม่เกิน หนึ่ง ปี ให้ได้ไม่น้อยกว่าอัตราค่าจ้างสุดท้าย สามสิบ วัน แล้วก็มีเพิ่มขึ้น หนึ่ง ปี แต่ไม่เกิน สาม ปี สาม ปี และไม่เกิน หก ปี ไปเรื่อยๆ จนปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ จนถึงอายุงานตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ คราวนี้เรามาเรียนรู้กันครับว่าเลิกจ้างโดยจ่ายค่าชดเชยนั้น นายจ้างต้องปฏิบัติอย่างไร ถึงจะถูกตามกฎหมาย นะครับ อันดับแรกก่อนต้องบอกกล่าวล่วงหน้า ในงวดค่าจ้างงวดหนึ่งงวดใด งวดค่าจ้างคืออะไรครับ งวดค่าจ้างไม่ใช่วันตัดงวด งวดค่าจ้างหมายถึงวันที่นายจ้างจ่ายเงิน ค่าจ้างในแต่ละงวด พูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือวันเงินเดือนออกนั่นแหละครับ เรียกว่าวันงวดค่าจ้าง นะครับ ยกตัวอย่างเช่น บริษัทกำหนดว่าบริษัทจะจ่ายค่าจ้างทุกวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนนะครับ ถ้านายจ้างแจ้งลูกจ้างว่าจะเลิกจ้างด้วยเหตุไม่ผ่านทดลองงานด้วยเหตุ ผลการทำงานไม่ดีด้วยเหตุจะยุบหน่วยงานอะไรก็ตาม นะครับ แจ้งวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน กฎหมายถือว่านายจ้างนั้นแจ้ง วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ซึ่งเป็นวันงวดค่าจ้างของเดือนพฤศจิกายน แล้วสัญญาจ้างเนี่ยจะไปสิ้นสุดในงวดค่าจ้างถัดไป คือวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม เห็นไหมครับ นายจ้างมีทางเลือกสองทาง ทางที่หนึ่ง คือให้ลูกจ้างทำงานไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม แล้ววันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมก็จ่ายค่าจ้างเดือนธันวาตามปกติ แล้วถ้าลูกจ้าง ทำงานเกินกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันก็จ่ายค่าชดเชยตามที่กฎหมายกำหนด กับทางเลือกที่สองครับนายจ้างแจ้งเลิกจ้างวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนเลยพอแจ้งเสร็จปั๊บบอกให้ลูกจ้างว่าไม่ต้องมาทำงานแล้ว นะครับไม่ต้องมาเลยพรุ่งนี้ไม่ต้องมาแล้วพ้นสภาพการเป็นพนักงานแล้ว อายุงานนับถึงแค่วันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายน แต่ตามกฎหมายสัญญาจ้างสิ้นสุดในวันที่ยี่สิบห้าธันวาคม ดังนั้นนายจ้างมีหน้าที่ต้องจ่ายเงินที่เรียกว่าค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายน นะครับไปจนถึงวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมภาษากฎหมายเรียกว่าค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าภาษาบ้านภาษาชาวบ้านเราเรียกว่าค่าตกใจ นะครับเข้าใจนะดังนั้น ค่าตกใจไม่ได้มีแค่หนึ่งเดือนนะครับเห็นไหม กรณีที่อาจารย์ยกตัวอย่างแจ้งเลิกจ้างยี่สิบสี่พฤศจิกา สัญญาจ้างสิ้นสุดยี่สิบห้าธันวานายจ้างให้ลูกจ้างออกจากงานวันนี้เลย อย่างนี้นายจ้างจ่ายค่าตกใจหนึ่งเดือน แต่ถ้าเกิดนายจ้างแจ้งลูกจ้างแจ้งเลิกจ้างวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนล่ะครับ ผลคืออะไรครับผลคือกฎหมายถือว่านายจ้างนั้นแจ้งเลิกจ้างวันที่ยี่สิบห้าธันวาคม สัญญาจ้างสิ้นสุดยี่สิบห้ามกราคม แต่ถ้านายจ้างจะให้ลูกจ้างออกจากงานวันนี้เลยนายจ้างต้องจ่ายค่าตกใจสองเดือนเห็นไหมครับเห็นไหมดังนั้นถ้านายจ้างจะแจ้งเลิกจ้างลูกจ้าง โดยที่ไม่ใช่เหตุที่ลูกจ้างทำผิดร้ายแรง นายจ้างต้องแจ้งก่อนหรือวันงวดค่าจ้างนั้น นะครับอันนี้เรียกว่าค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า เรื่องที่สองนายจ้างจะต้องดูว่าลูกจ้างนั้นเนี่ย ทำงานมา ครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันหรือยัง ถ้าครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันแต่ไม่เกินหนึ่งปี นายจ้างต้องจ่ายค่าชดเชยในอัตราค่าจ้างสุดท้าย นะครับสามสิบวัน ถ้าทำงานครบหนึ่งปีแต่ยังไม่เกินสามปีได้เก้าสิบวัน เห็นไหมครับพูดได้ง่ายก็คือว่า ถ้าลูกจ้างทำงาน สองเดือนสามเดือนแล้วนายจ้างบอกว่าไม่ผ่านทดลองงาน แล้วนายจ้างแจ้งปุ๊บให้ออกจากงานเลย ถ้าลูกจ้างนั้นอายุงานแค่เก้าสิบวันหรือหนึ่งร้อยสิบวัน นะครับลูกจ้างก็จะได้แค่ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าแต่จะไม่ได้ค่าชดเชย แต่ถ้าเกิดลูกจ้างนั้นทำงานมาแปดเดือนและนายจ้างแจ้งว่าผลงานไม่ดี นะครับ ก็บอกกล่าวล่วงหน้าแล้วก็ให้ออกจากงาน นะครับวันที่ลูกจ้างออกจากงานนายจ้างต้องจ่ายค่าชดเชยวิธีการคำนวณอายุงานให้ดูวันสุดท้ายว่าลูกจ้างทำงานถึงวันไหนวันนั้นเป็นวันสุดท้ายแล้วก็นับอายุงานถ้าเกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันแต่ไม่ถึงหนึ่งปีก็จ่ายตามค่าจ้างสุดท้ายสามสิบวัน ทีนี้ถ้าหลายคนเนี่ยนะครับไปอ่านในกฎหมายก็สับสนนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะอ่านให้ฟังดูนะครับ ตามมาตราหนึ่งร้อยสิบแปดเนี่ยนะครับได้บัญญัติเอาไว้ ลูกจ้างที่ทำงานติดต่อกันครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับแต่ไม่ครบหนึ่งปี ให้จ่ายไม่น้อยกว่าค่าจ้างอัตราสุดท้ายสามสิบวันนะครับหรือไม่น้อยกว่าค่าจ้างของการทำงานสามสิบวันสุดท้าย สำหรับลูกจ้างซึ่งได้รับค่าจ้างตามผลงานที่คำนวณเป็นหน่วยมันมีคำอยู่สองคำนะครับคำแรกคือค่าจ้างอัตราสุดท้ายสามสิบวัน กับอีกอันหนึ่งคือค่าจ้างสามสิบวันสุดท้ายมันต่างกันยังไง พนักงานเนี่ยเงินเดือน สี่หมื่นห้าพัน เป็นรายเดือนเลยนะครับอย่างอื่นไม่มี แบบนี้ก็คือค่าจ้างอัตราสุดท้ายคือเดือนละ สี่หมื่นห้าพัน ถูกไหมครับหารเป็นวันกฎหมายบัญญัติให้หารสามสิบ นะครับก็คือวันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับได้แล้วครับค่าชดเชยสามสิบวันก็เอาสามสิบคูณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็นเงิน สี่หมื่นห้าพัน บาท แต่หลายคนคิดวิธีง่ายๆไงครับก็คือค่าชดเชยหนึ่งเดือนจริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายบัญญัติว่าอัตราสุดท้ายสามสิบวันคือเอาวันสุดท้ายที่ถูกเลิกจ้างวันเดียว นะครับหาค่าจ้างเฉลี่ยเป็นวันแล้วคูณสามสิบ แต่เปลี่ยนใหม่สมมติพนักงานเป็นพนักงาน พี ซี ได้เงินเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วได้ค่าคอมมิชชั่นจากการขาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากยอดขาย แสดงว่าลูกจ้างคนนี้ครับมีค่าจ้างสองประเภทถูกไหมค่าจ้างอันที่หนึ่งคือค่าจ้างเหมาจ่ายเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันห้า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ค่าจ้างอันที่สองคือค่าจ้างจากผลงานคือยอดขายขายได้เท่าไหร่ นะครับ ก็ได้ค่าคอมมิชชั่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับปรากฏว่าลูกจ้างเนี่ยถูกแจ้งเลิกจ้างวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายน ถูกไหมครับ ดังนั้นคำว่าค่าจ้างของการทำงานสามสิบวันสุดท้ายแปลว่าอะไรไม่ใช่เอาค่าจ้างของวันที่ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนวันเดียวมาเป็นตัวตั้งแล้วคูณสามสิบเลยไม่ใช่ วิธีการคิดสำหรับลูกลูกจ้างที่มีทั้งเงินเดือนและมีค่าคอมมิชชั่นหรือทำงานได้ค่าค่าจ้างตามผลงานเป็นรายชิ้น วันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนค่าจ้างแปลงเป็นรายวันและห้าร้อยบาท วันที่ยี่สิบสี่เนี่ยตั้งแต่เช้ามาขายของได้พันหนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ หนึ่งพัน คือเท่าไหร่ครับก็คือสิบบาทวันนี้ลูกจ้างมีค่าแรงห้าร้อยสิบบาท ย้อนกลับไป ถอยหลังไปหนึ่งวัน ก็คือวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนลูกจ้างขายของได้ สองหมื่น เห็นไหมครับค่าจ้างวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนคือ ค่าจ้างรายวันห้าร้อยบวกกับค่าคอมมิชชั่น สองหมื่น ได้เท่าไหร่ครับได้สองร้อยวันนั้นค่าจ้าง ค่าชดเชยคือเจ็ดร้อย ย้อนกลับมาอีกวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนขายได้ ห้าหมื่น เลย นะครับในวันที่สามเนี่ย ลูกจ้างได้ ค่าจ้างห้าร้อยแล้วก็ค่าจ้างที่เป็นค่าเหมาจ่ายจาก ห้าหมื่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือเท่าไหร่ครับคือห้าร้อยวันนั้นคือ หนึ่งพัน นับแบบนี้ย้อนหลังไปสามสิบวัน เรียกว่าค่าจ้างของการทำงานสามสิบวันสุดท้ายดังนั้นนายจ้างต้องคิดค่าชดเชยให้เป็น นะครับลูกจ้างก็ต้องเรียนรู้สิทธิ์ของเราด้วยนะครับก็วิธีการคิดค่าชดเชยก็คิดประมาณนี้นะครับหวังว่าทั้งนายจ้างและลูกจ้างนะครับ จะสามารถนำเกร็ดความรู้ในคลิปนี้เนี่ยนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องนะครับแล้วถ้ามีคำถามนะครับคอมเมนต์ด้านล่างกันเลยนะครับ